สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องจอมมารเกิดใหม่วิทยาลัยผู้พิทักษ์นะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว เลโอนิดนั่งลงบนเตียงภายในห้องที่ถูกนำทางมา ห้องพักสำหรับแขกภายในเรือนไม่ได้กว้างขวางนัก แต่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ทั้งลิ้นชักและโต๊ะต่างก็เป็นของดีมีราคา ถูกใจเลโอนิดไม่น้อย โดยเฉพาะโมเดลเรือนี้ยอดเยี่ยมมาก สิ่งที่เขาถูกใจเป็นพิเศษ คือโมเดลจำลองของเรือใบที่วางประดับอยู่ตรงกล่องแก้วบนชั้น เป็นงานศิลปะที่สัมผัสได้ถึงความใส่ใจของช่างฝีมือในทุกรายละเอียด เลโอนิดชื่นชอบการสร้างโมเดลจำลอง เวลาต้องออกศึกโจมตีปราสาท ซึ่งกินเวลาหลายเดือนนั้น เขามีเวลาว่างเหลือเฟือ จึงต้องหาอะไรทำฆ่าเวลา ด้วยการเอาสิ่งของอย่างกระดูกเล็กๆของนก มาสร้างโมเดลของปราสาท เรือ ไม่ก็มังกร ถึงจะเอาไปอวดพวกสเกเลตันที่เป็นบริวารได้อย่างเดียวก็เถอะ เลโอนิดหยิบม้วนกระดาษจากเขตแดนแห่งเงาออกมาบนเตียง มันคือสำเนาหนังสือโบราณที่ทำไว้ตอนอยู่ในห้องสมุดนั่นเอง ยังมีเวลาเหลือเฟือก่อนจะถึงงานราตรี ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใช้เวลานี้จัดการข้อมูลที่รวบรวมมาได้ดีกว่า เมื่อ หกสิบสี่ ปีก่อน มนุษยชาติต้องเผชิญกับการรุกรานของวอยสิ่งมีชีวิตปริศนา จนสูญเสียประชากรไปกว่าสามในสี่ จากนั้นแผนควบรวมมนุษยชาติที่นำโดยจักรวรรดิก็เริ่มขึ้น เอกสารเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก่อนหน้านั้น ไม่เหลืออยู่ในคลังเอกสารของวิทยาลัยแม้แต่น้อย แม้จะบอกว่าอารยธรรมของมนุษยชาติถูกทำลายจนหมดสิ้นด้วยฝีมือของไว้ แต่แค่นั้นก็ยังดูไม่สมเหตุสมผล มีใครบางคนตั้งใจปิดเรื่องราวของโลกในอดีตไว้ เรื่องนั้นชัดเจนทีเดียว แต่สาเหตุที่เลโอนิดรู้สึกถึงความผิดปกตินั้นได้ คงเพราะเขาเป็นคนที่กลับมาเกิดใหม่จากเมื่อพันปีก่อนละมั้ง ลูมินัสพาวเวอร์ ทวยเทพผู้เจิดจรัส หกวีรชน เทพธิดาแห่งการกบฏ โรเซเรียอิสทาริส จอมมารทั้งแปดที่ปกครองมหาทวีป และกองทัพจอมมาร ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมา หายไปจากความทรงจำของผู้คนจนเกลี้ยง ที่สำคัญเพราะอะไรเวทมนต์ถึงได้สูญหายไป จนมนุษยชาติต้องพัฒนาวิทยาการด้านศาสตร์เวทขึ้นมาด้วย เลโอนิดก้มลงมองอุปกรณ์รับส่งข้อมูลที่วางอยู่ใกล้มือ อุปกรณ์เวทมนต์ประสิทธิภาพสูงเช่นนี้ แม้แต่เผ่าคนแคระหรือเผ่าเอลฟ์ก็ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ เลโอนิดได้คาถาถอดรหัสอักขระแล้วเริ่มอ่านม้วนกระดาษ ดูเหมือนผู้ที่เขียนหนังสือโบราณนี้ขึ้นมา จะเป็นจอมเวทเผ่ามนุษย์ที่เสียชีวิตไปเมื่อประมาณสองร้อยปีก่อน งั้นนี่ก็เป็นคัมภีร์เวทมนต์สินะ เลโอนิดอ่านสิ่งที่อยู่ในนั้นไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เจอส่วนที่พูดถึงจอมมารหรือทวยเทพเลย สิ่งที่เขียนไว้มีแต่เวทมนต์ระดับล่างที่เลโอนิดรู้จักเป็นอย่างดีจะว่าไปไอ้ที่เขียนอยู่นี่มันเวทมนต์ที่ข้าคิดค้นทางนั้นเลยไม่ใช่หรือไง ในคัมภีร์เล่มนี้เวทมนต์ถึงระดับสามถูกเขียนเอาไว้ประหนึ่งเป็นสารลับขั้นสุดยอด ก็นะ ถ้ามนุษย์สามารถใช้เวทมนต์ระดับสามก็นับได้ว่ายอดเยี่ยมแล้ว เจ้านี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แฮะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้ต้องอ่านจนจบ คิดได้ดังนั้น เด็กชายจึงโยนม้วนกระดาษกลับเข้าไปในเงา อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเมื่อสองร้อยปีก่อนยังมีการใช้เวทมนต์อยู่ แต่หากเป็นเช่นนั้น ก็จะกลายเป็นว่าวิทยาการด้านศาสตร์เวทของมนุษยชาติ พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว เลโอนิดนอนลงบนเตียงแล้วแหงนหน้ามองเพดาน เวลายังผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ เชอรี จู่ๆเลโอนิดก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ เขาจึงเรียกเด็กสาวที่อยู่ในเขตแดนแห่งเงาออกมา เรียกดิฉันเถอะคะท่านจอมมารทันใดนั้นเงาบริเวณเท้าของเด็กชายเริ่มสั่นไหวแล้วเด็กสาวในชุดเมดก็ปรากฏตัวออกมาเรือนผมสีดำยาวป่าบ่าในตาสีแดงประหนึ่งยามสนธยาสัมผัสได้ถึงความมืดที่ดูลี้ลับผิวขาวผ่องราวกับไม่เคยต้องแสงตะวันบริวารแห่งความมืดเชอร์ดี Shadow Assassin mage ส่วนตัวผู้สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อเลโอนิดและเป็นอดีตมือสังหารของ Realm of Shadow อาณาจักรแห่งเงาเธอคุกเข่าแทบเท้าเลโอนิดพร้อมก้มหัวอย่างนอบน้อมในการต่อสู้ที่ผ่านมาเจ้าปามีดแห่งความมืดมาแล้วสินะค่ะขออภัยด้วยค่ะที่ยื่นมือเข้าไปยุ่งในเรื่องที่ไม่สมควรเชอรี่กล่าวด้วยความหวั่นเกรงไม่หรอกทำดีแล้วล่ะช่วยได้มากเลยเลโอนิดส่ายหน้าแต่จากนี้ก็อย่าทำอะไรให้เป็นที่สังเกตนักล่ะรับทราบจากนี้ไปจะทำตามนั้นค่ะอืมเลโอนิดพยักหน้าอย่างใจกว้างจะว่าไปข้ามีเรื่องมอบหมายให้เจ้าหน่อยเชิญเอ่ยมาได้เลยค่ะท่านจอมมารข้าอยากให้เจ้าตรวจสอบเรือรบไฮเปอเรียนลำนี้ทางยุทโธปกรณ์ความสามารถในการเดินเรือความสามารถในการค้นหาศัตรูผู้โดยสารแรงขับเคลื่อนนอกจากนั้นก็นั่นสินะไปตรวจดูพื้นที่พักอาศัยแล้วมารายงานด้วยแล้วกันรับทราบค่ะท่านจอมมารเชอรีเข้าใจจุดประสงค์ของเลโอนิดทันทีในการปรับโฉมกองทัพจอมมารที่จะก่อตั้งใหม่ในยุคสมัยนี้กองทัพเรือถือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ถึงเมื่อพันปีก่อนทะเลปีศาจจะถือเป็นดินแดนในการปกครองของเจ้าสมุทรรีไวดิฟซีแต่ได้ยินมาว่าเขาผู้เป็นหนึ่งในจอมมารต่อสู้กับจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แห่งหกวีรชนจนสิ้นชีพไปด้วยกันณก้นทะเลแล้วหากเลโอนิดซึ่งเป็นจอมมารเพียงคนเดียวที่เหลือรอดจะเข้าปกครองก็คงไม่มีใครว่าอะไรเรือรบลำนี้คงเป็นวิทยาการด้านศาสตร์เวทขั้นสูงสุดของมนุษยชาติเขาจึงอยากถือโอกาสนี้ขโมยวิทยาการเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดตั้งกองทัพเรือในอนาคตหากเป็นมือสังหารแห่งเงาอย่างเชอรีคงสามารถรวบรวมข้อมูลลับต่างๆมาได้โดยไม่ถูกพบตัวเรื่องการสังหารหากเกิดการต่อสู้ไม่ได้อย่าทำอะไรให้สะดุดตานักเลโอนิดย้ำเตือนอย่างเข้มงวดรับทราบแล้วค่ะถ้าเช่นนั้นดิฉันจะเริ่มตรวจสอบเลยนะคะเมสาวนักฆ่าโค้งศีรษะให้แล้วจึงขยับตัวโดยไร้เสียงตั้งท่าจะหายลงไปในเงาอ๋อรอเดี๋ยวก่อนแต่ในจังหวะที่เด็กสาวเข้าไปอยู่ในเงาในครึ่งตัวเลโอนิดก็เรียกเธอไว้ก่อนข้ามีของขวัญจะให้เจ้าเอ๊ะเจอดีส่งเสียงด้วยความตกใจก่อนจะม้วนตัวกลับออกมาจากเงาราวกับภาพวิดีโอที่กอกลับฮะท่านจอมมารมามีของขวัญให้ดิฉันหรือคะสีหน้าของเด็กสาวซึ่งปกติดูนิ่งขรึมเฉลียวฉลาดแปรเปลี่ยนเป็นยิ้มกว้างใช่แล้วฮะอะไรกันดิฉันเป็นเพียงแค่เมดนักฆ่าแท้ๆอย่าพูดแบบนั้นน่าเจ้าเป็นเมดเพียงคนเดียวที่ติดตามข้าจนถึงท้ายที่สุดเชียวนะฮะท่านจอมมารเลโอนิดยื่นถุงกระดาษถุงเล็กให้เชอรีที่แก้มแดงระเรื่อเออนี่คืออืมมันเป็นโดนัทแท่งที่เรียกว่าชูโรนาอ๋อเด็กสาวตอบกลับอย่างไร้อารมณ์อะไรกันเจ้าชอบโดนัทไม่ใช่หรือเชอรีนั้นมักจะซื้อขนมนู่นนี่นั่นมาบ่อยๆโดยอ้างว่าเป็นการตรวจสอบอารยธรรมสมัยใหม่ในบรรดาขนมเหล่านั้นดูเหมือนเธอจะถูกใจโดนัทเป็นพิเศษถึงขั้นแอบเอาเข้ามาในเขตแดนแห่งเงาเลยทีเดียวถ้าถามว่าชอบไหมมันก็ชอบแหละค่ะแต่ว่าท่านจอมมารบ้าที่สุดเลยไม่รู้ทำไมเชอรีถึงได้จ้องเขม็งมาทางเลโอนิดอย่างแค้นเคืองถ้างั้นก็ฝากด้วยนะเชอรี ค่ะเชอรี่ขานรับแบบพอไปทีแล้วเธอก็หายเข้าไปในเงาเอาล่ะอ่านสำเนาหนังสือเล่มต่อไปดีกว่าเลโอนิดล้วงมือเข้าไปในเงาแต่ตอนนั้นเองเสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆเลโอคุงอยู่หรือเปล่าจ๊ะคุณเซเดียเลโอนิดขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะเดินไปเปิดประตูผู้ที่อยู่นอกห้องคือรีเซเดียกับพวกทีเซล่านั่นเองมีอะไรหรอครับพวกเรากำลังจะไปสระว่ายน้ำกันน่ะมาด้วยกันสิมิลเลตกล่าวสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าเรือมีสระว่ายน้ำอยู่น่ะได้รับอนุญาตให้ใช้แล้วด้วยดีเซเดียกล่าวเสริมเห็นว่าเป็นสระว่ายน้ำอเนกประสงค์สำหรับใช้ในการฝึกซ้อมของลูกเรือทั้งยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยทีเซล่าที่อยู่ด้านหลังก็พยักหน้าหงึกๆในมือถือห่วงยางไม่เป็นไรครับเชิญทุกคนตามสบายเลยเลโอนิดส่ายหน้าเอ๊ะทำไมล่ะสระน้ำมันอันตรายนะครับดีไม่ดีอาจจมน้ำตายขึ้นมาก็ได้เอ๊ะอย่าบอกนะว่าพี่เลโอว่ายน้ำไม่เป็นจู่ๆมิลเลตก็พูดเรื่องไม่เป็นเรื่องออกมามะไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยครับเลโอนิดเผลอหลบตาเพียงเสี้ยววินาทีแต่ก็เหมือนจะไม่อาจรอดพ้นสายตาของดีเซเดียไปได้เธอหัวเราะออกมาเบาๆไม่เป็นไรนะเลโอคุงเดี๋ยวฉันสอนว่ายน้ำเองนะเอ๊ะบะแบบว่าผมไม่มีชุดว่ายน้ำด้วยสิฉันซื้อชุดว่ายน้ำของเลโอคุงมาให้จากข้างนอกแล้วล่ะเธอเป็นคำขอบคุณสำหรับของขวัญไงดีเซเดียหยิบกางเกงขาสั้นสีดำออกมาให้ดูเตรียมมาพร้อมเชียวนะเป็นสาวเป็นแซ่อย่าโชว์กางเกงโชว์ในที่แบบนี้สิครับเลโอนิดรีบคว้ากางเกงตัวดังกล่าวมาไว้ในมือเร็วสิรีบไปกันเถอะพี่ทีเซล่าเขาบอกว่าอยากเห็นพี่เลโอในชุดว่ายน้ำด้วยแหละมะไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อยทีเซล่ายกมือทุบมิลเลตตุบๆราวกับจะประท้วงด้วยใบหน้าแดงก่ำที่จริงก็ไม่ได้บังคับอะไรหรอกนะแต่ถ้าเลโอคงมาด้วยฉันคงดีใจมากเลยดีเซเดียกล่าวทิ้งท้ายก่อนจะปิดประตูลงน้อยเลโอนิดส่งเสียงโอดครวญกับกางเกงสีดำที่ถืออยู่ในมือและก็ขอจบตอนที่ ยี่สิบเก้า เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ